สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EartVer กันอีกแล้วนะครับ แล้วในวันนี้ก็อยู่กันใน map Royal Sea เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอัปเดตที่ 5 แล้วนะครับนะวันนี้ก็จะทำการสรุป อัปเดตที่ 5 นะครับผม อย่างแรกนะครับก็ เลเวลนะครับที่อยู่จะตันอยู่ที่ประมาณ 5,500 นะครับ 5,500 แล้วก็ตอนนี้โกโจก็ลบอีเวนต์ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ไม่สามารถหาได้แล้ว นอกจากคนจะมีของก็เอาไปแลกที่เกาะตรงเดิมเลยนะครับ มันจะมีเกาะเล็กๆอยู่ข้างหน้าเกาะแรก แต่ซ้ายนิดหน่อยก็เจอแล้วครับนะเอาไปถ้าใครมีของอยู่ก็เอาไปแลกตรงนั้นได้นะครับ ต่อไปก็ได้ทำการลบร้านขายพวก material นะครับนะตอนนี้ก็ลบออกไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกาะฟาร์มใหม่เลยนี่อยู่ใน GPS นะครับล่างสุดเกาะ จะเป็นเกาะเค้กนะครับ เกาะนี้เลย สำหรับอย่างต่อไปนะครับก็คือ ที่ปรับมาใหม่นะครับ ก็เวลาสุ่มผลนะครับ มันจะใช้ ruby เยอะขึ้นเรื่อยๆตามเลเวลของเรานะครับนะบวกไปทีละ2ทุกๆ100เลเวลนะ จะบวกทีละ2 ruby นะครับ นะ โอเค ก็ต่อไปนะครับก็ skill ต่างๆ เดี๋ยวผมจะลองรีวิวให้ดูแล้วกัน นี่ละกัน skill ต่างๆ ก็บาง skill นะจะสามารถใช้แบบว่าใช้เมาส์เล็งได้แล้วนะครับในสมมติผมแหงนหน้าไปทางนี้ใช่ไหมแล้วก็ ปล่อยไปด้านหลัง นี่แบบนี้เลย นะครับ ส่วนบาง skill ก็ยังเป็นเล็งตามหน้าเราเหมือนเดิมนะ ใช้ได้แค่บาง skill นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม มา โอเคนะครับ สิ่งต่อไปที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นผลสั่นตื่นนะครับผม ก็ที่ทำวิธีทำก็จะเหมือนกับ ผลแสงตื่นเลย ก็จะมาลงดันที่นี่นะครับ ที่เกาะเค้กนะ เกาะล่าสุดนะครับ ของอัปเดตนี้ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็พอทำได้ของครบแล้วก็เอามาตรงนี้ครับนะ ก็เหมือนเดิมครับ มันจะอยู่ถาวรนะ ถ้าคุณเคยทำไปแล้ว แค่คุณต้องกินผลสั่นธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็มากดคุยอีกครั้งก็จะได้แล้วนะครับ นะสำหรับใครที่เปลี่ยนไปใช้ผลอื่นแล้วอยากกลับมาเปลี่ยน ใช้ผลอันนี้ตื่นเหมือนเดิมนะครับ ก็กินผลเควกธรรมดาก่อน แล้วก็ค่อยมากดคุยนะครับ ก็จะได้คืนเลย ได้ตลอดนะครับ เสียของแค่รอบแรกเฉยๆนะครับนะต้องทำก่อน ก็จะใช้ของประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็ไปลงดันเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมารีวิว skill ผลสั่นตื่นเลยแล้วกัน นะครับ skill Z จะเป็นการทำอะไรดูสิ เป็นการปล่อยนี้ไปนะครับก็ skill น่าจะตามเมาส์นะเดี๋ยวผมลองดูก่อน ปึ๊บโอเค skill ตามเมาส์นะครับ ส่วนตัว X นะครับคล้ายๆแบบ skill แรกเลยนะครับมันจะเป็นการแต่ว่ามันจะทุบออกไป2ครั้งนะครับซึ่ง damage จะขึ้น2รอบเลยนะ ปึ้งปึ้งอย่างนี้นะครับ damage จะขึ้น2ฮิตนะครับผม ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ ปึ๊บ นะครับผมประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill C นะครับจะเป็นการบินนะครับผม นี่จะประมาณนี้เลยเควกสามารถบินได้นะครับเอาสึนามิมาขี่ ไม่ใช่เอามาขี่ดิเรากลายเป็นสึนามินะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันต่อไปนี่น่าจะเป็น skill ที่น่าจะโกงนะครับ skill สุดท้าย จะเป็นการเรียกสึนามิมา4ทางเลยนะครับผม ซึ่งมัน damage น่าจะแรงอยู่นะเนี่ย เราลอง test กับบอสตัวเดียวแล้วกันนะครับ มาใช้เลยแล้วกัน ปึ้ง โอเคมัน ก็ใช้ได้อยู่นะครับก็ damage 4 hit เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลเควกนะครับผม ต่อไปที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีเป็นดาบซังไดนะครับ นะ ปึ๊บนี่เลย คิวก็จะ ประมาณนี้นะครับ skill แรก เป็นการฟันรอบตัวอย่างนี้นะครับ โอเคเอาอีกรอบสิเมื่อกี้มองไม่ชัด นี่ครับอ๋อมันเป็นการฟันรอบตัวอย่างนี้นะ ไป X ครับ เป็นการสไลด์ออกไป2ทีนะครับผม อีกรอบอีกรอบ ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น3ดาบ ของโซโลนะครับนะก็ ที่แรกก็จะอยู่ตรงนี้เลยต้องมี3ดาบก่อนครับทั้ง3เล่มนะครับ ชูซุยมิซูซุยแล้วก็ซังไดแล้วก็วาโดะนะครับ แล้วก็มาแลกที่เกาะนี้ได้เลยเกาะเค้กนะครับ โอเคส่วนวิธีการหาดาบซังไดก็ให้ตีเอาจากบอสตัวนี้เลยนะครับที่เกาะล่าสุดเกาะเค้กนะครับ ส่วนดาบที่เหลือก็ ไปหาเองครับผมก็จำไม่ได้ละ เราไปถามคนอื่นดูนะครับ จำได้แค่ซากุระ บอสเกาะซากุระมันจะ drop ดาบซูซุยนะครับส่วนดาบวาโดะที่ผมจำไม่ได้นะ ก็เราไปหากันเอาเองนะครับ <laughs> โอเคมาก็เดี๋ยวมารีวิว skill ของ3ดาบเลยดีกว่านี่ครับ โอเค นี่ครับก็จะเป็น3ดาบนะครับจะประมาณนี้เลย โอเค นะครับ skill แรก ปึ๊บอ๋อเป็นการฟันรอบตัวนะครับ ฟันรัวๆรอบตัวเนาะ ต่อไป skill X ครับ slash ออกไป3ทีนะครับผม ไป skill C เป็นการฟันพายุออกไปนะครับ ส่วน skill สุดท้ายนะครับ จะเป็นการ น่าจะ ฟันแบบว่าพายุรอบตัวมั้ง ใช่นะครับ ฟันรอบตัวอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ damage ก็ใช้ได้เลยนะครับ คนที่ไม่ทันของอีเวนต์ก็เอาของพวกนี้ไปเล่นได้นะครับ โอเคนะครับ อย่างต่อไปก็ได้มีการ buff damage ของไอ้พวก Dark Blade V2 ครับ White Blade ด้วยนะ ตอนนี้มัน damage แรงขึ้นจัดๆเลยนะครับ คิวนี้ปึ๊บโห one shot ตัวนี้ได้เลย แรงจัดนะครับ เอาเรื่อง ก็ตอนนี้ดาบนี้ก็เก่งขึ้นเยอะแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ทันของอีเวนต์แล้วก็ อยากได้ดาบโหดๆมาใช้ก็แนะนำโยรุ V2 เลยนะครับ นะมันแรงมาก สำหรับใครที่ไม่ทันของอีเวนต์แล้วก็ไม่มีของเอาไปตีฟาร์มของอีเวนต์เงี้ย สมมติ damage ไม่พออย่างเงี้ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะ หรือผู้เล่นเก่าที่ไม่มีของก็แนะนำให้หาไว้นะครับดาบ โยรุ V2 นะครับ buff damage มาเป็นที่เรียบร้อย ให้คนที่ไม่ทันของอีเวนต์อะไรสักอย่าง ผู้เล่นใหม่สามารถ ไปตีกับอีเวนต์ได้นะครับ ตีเข้าแน่นอนนะครับ เพราะว่า buff damage มา จัดนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็น ถึงพระเอกเราละ ดาบยูตะนะครับ ที่อัปเดตมาใหม่ของอีเวนต์ในอัปเดตที่ 5 นะครับผมอัปเดตนี้ skill รีวิว skill ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเข้าไปบอก จุดทำนะ อันนี้ผมจะบอกให้จุดทำนะครับ ไม่ได้บอกวิธีทำส่วน วิธีทำอย่างละเอียดเดี๋ยวผมจะ ขึ้นช่อง ที่เขาทำคลิปไว้ให้นะครับนะก็ขอบคุณที่ทำคลิปนะครับ มีคนสอนไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องไว้ให้นะครับ ก็ช่องนี้เลยนะครับนะช่องจัน VX2 นะครับ ก็ไปดูวิธีการทำอย่างละเอียดกันได้นะครับ โอเค ก็ skill แรกนะครับ ไปเรียกลิกะออกมาทุบอย่างนี้เลย ซึ่ง damage มันแรงมากเลยนะ แล้วก็ cooldown ไวด้วยนะครับ ตามเมาส์เลย ถ้าเล่นในคอมก็จะโกงหน่อยเห็นไหม ดูดิปึ๊บ โกงจัด skill X ก็เป็นการ heal นะครับ ซึ่งมัน heal แรงกว่าสุคุนะมากๆนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นskill C นะครับ skill ที่ 3 นะ ปึ๊บ อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะอัพ stat ดาบหรือไม่อัพนะครับ มันก็จะเข้าครึ่งหลอดของทุกอย่างเลยนะครับนะ ของการโจมตีครั้งแรกนะถ้าครั้งต่อไปก็จะเป็นครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่งนะครับนะ อาจจะไม่ตายนะครับ ก็เอาไว้ใช้เปิดนะครับลดเลือดได้ดีนะครับถ้าจะไปลงดันลงอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมันจะลดเลือดของทุกอย่าง 50% นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ulti แล้วนะครับผม นะมา ปึ๊บ
失礼だが純愛だよ。
ก็จะประมาณนี้นะครับสามารถหมุนได้ด้วย <laughs> กดเปรี้ยวหมุนได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ทั้งหมดของดาบยูตะ นะครับผมก็ตัวนี้ไม่มี passive นะ ส่วนวิธีการทำก็ไปที่เกาะนี้เลยครับ เกาะบนสุดนี่เลยนะครับเกาะอีเวนต์นะครับผม โอเคนะครับอันนี้จะเป็นหน้าตาของเกาะอีเวนต์นะครับนะก็ ที่ทำยูตะก็จะอยู่ที่นี่เลยนะครับที่ซื้อนะอันนี้ที่ซื้อ นะครับตรงนี้นะครับก็จะใช้ของประมาณนี้นะครับนะ ส่วนวิธีทำต่างๆก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับไปดูช่องจัน VX2 เลยนะครับนะเขาทำไว้เรียบร้อยละ โอเคนะครับ ต่อไป มีการปรับ skill มาใหม่นะครับของหมัดนะครับแค่ บาง skill นะครับนะก็รีวิวจากอิทาจิก่อนแล้วกันนะครับ skill ของอิทาจิ X นะครับนะ skill 2นะครับมันจะไม่เสกร่างแยกโง่ๆละนะครับนะตอนนี้มันจะเป็นการ warp แทนนะครับ คล้ายๆโซของ BloxFruit เลย <laughs> ครับนะก็ cooldown ก็ไวอยู่นะครับก็ มันจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ดูกัน ปึ๊บประมาณนี้นะครับ ใช้เคลื่อนที่ได้ดีนะครับ ใช้เคลื่อนที่ใช้จุกได้นะครับนะประมาณนี้เลย skill ต่อไปนะครับที่ปรับมาใหม่ก็จะเป็นหมัดซูฟุนะ นะครับผม เป็น skill ฟูกะเท่านั้นนะครับ ก็มันจะปล่อยเลยนะครับจะไม่เสียเวลาทั้งสิ้นตามเมาส์เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ นี่มันจะปล่อยเลยนะครับผม ต่อไปที่ปรับมานะครับก็จะเป็นหมัดโกโจก็จะเหมือนซูฟุนะเลยตัว skill ที่3นะครับ skill C ตามเมาส์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะปล่อยไปเลย นี่ประมาณนี้แต่ damage ก็อยู่แรงเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีหมัดโกโจนะโกงมากบอกเลย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ปรับมาใหม่ของ skill ทั้งหมด นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับนะใครที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย